อยู่เหรอ มาพี่น้องมากินข้าว สัวสิได้แต่ละคลิป
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวน้ำแม่อ้วน
ขัวแม่งตะเตา ออกลูกข้างหลัง
ซุปบักหมี่หรือซุปขนุน
ต้มไข่
เอาบักจุกเข้ามา มันไปจังถึงแรง
โอ้ย
เดี๋ยว
สูตรยายเขียว
ตอนไปตอนมาเลย
เออ
มันหยังเนาะบัดที่นี่ กินข้าวน้ำกันเด้อจ้า แซ่บๆซุปบักมี่ จ้า
ผมแม่ง
หน้าหนาวแบบนี้จะอาบน้ำบ่
อ่ะ
หน้าหนาวแบบนี้อาบน้ำบ่
บ่ <laughs> คอยตอบให้
อาบไปยังมันเปียกหนาว มันหนาว
อาบแล้วก็เช็ดออกเลย
อืมอาบแล้วก็เช็ดออก พญานาคว่า อาบให้หนังอาบแล้วก็ไปเช็ดคือเก่าว่าซั่นแล้วว่า จะว่าเราเว้าถือบ่
ซุปละลายกินเบิดบ่
ขัว
โอ้ ตัวกินเบิดนี่
ขัวแม่งตับเต่าบ่ได้กิน โดนแล้ว กรอบแซ่บ
แซ่บบ่ดอกของคนอื่น อืมผักกระถินพี่น้อง คุยคำยังไงน้องออม ซุปบักมี่
สุดบักนี้
ภายในมีบริหารไม่แม่นนะ อืม ฮะ แซ่บบ่คือบ่ปากบ่จา
แซ่บ
อืม ข้าวข่อย
คือกากกัดออก
คือกากระดอกเขาตังแต่เก่าก็ยังเสียดายแท้ เนาะพี่น้อง
แถวโรนเนี่ย
อืมซุปบักหมี่แซ่บคักแซ่บเนี่ย อืม ซุปมะหมี่หรือซุปขนุน กินกับต้มไข่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เค็ม
อันเนี้ย
อืมอืม
เจ้าก็แก่ไข่แดงลงไปอีกตัว
อื ม มาแจกกินต่อ
แซ่บบ่ซอสครับพรุ่งนี้
แซ่บอยู่ แค่แห้งกินกับซูชิแห้งแซ่บ ไม่ได้กินซูชิโดน
อยากกินไม่ได้กินนานละ
ฮะ
ซูชิ
อะไรนะ
ซูชิ
ทำไม
ไม่ได้กินนาน
อืม
ไปเซ็นทรัลหมองที่อ้อมพาแม่ไป มีแต่คำยังไง
ใหญ่ตัวคำละสิบห้า ยี่สิบสามสิบ สองคำก็อิ่มแล้ว สองคำสามคำ เฮ็ดใหม่ใหม่พร้อม
อืมเห็ดใหม่ๆ แซ่บชูชิ อืม แต่ แม่กินบ่เป็น บ่มา
นี่แซ่บนี่ซุปบักมี่นี่
เอาว่าเขาขอกิน อืม อืม มา อืม อืม อืม
อ้อมลองเฮ็ดแล้วเด้มันถืออันนี้ข่อย เฮ็ดบ่ได้
อืม เขาเอิ้นศิษย์มีครูจ้ะพี่น้องนี่บ่ให้ลอกเลียนแบบด้วยจ้า เนี่ยเห็นป่ะ อืม อืม ถ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บ ซุปบะหมี่ต้มไข่ ขั่วแมงตับเต่า ที่เห็นสมัยตะกี้ไปยำอยู่เนี่ยหญ้าป้อง อืม
ส่วนที่ได้แต่ละตัวเด้ หยำมันอยู่ซั่น
อืมแซ่บพี่น้อง
เมื่อมันหากินง่ายๆเลยนี่แม่ง
เฮ็ดซิมน้ำเด้ออ้วนเด้อ
แซ่บบ่แซ่บมั้ง
ซิมน้ำจะค้ำเลยเด้อ
อร่อยหรือไม่อร่อย อืม แมวก็ได้ โคตรพวก พี่จองแล้วพ่อน่ะ ฮะ คลิปสิยาวเกินไปนะพี่น้องเอาคลิปนี้กับแค่นี้ก็ได้จ้าคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ